Me overdrive.
예, 너무 좋습니다.
I'm getting, getting, getting overdrive.
네, 아주 잘하셨습니다. 최대훈님.
I'm getting, getting, getting overdrive.
최대훈님.
ตอนที่โคราชถูกแซวครับว่า เต้นคล่อมจังหวะ อันนี้เราซ้อมมาอย่างดี แต่เอาจริงๆนะ พอไปดูคลิปตัวเองก็รู้สึกอนาถอยู่ไม่ใช่น้อย เอาละครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานี ส่งเสียงดังๆให้ถึงเขากระโดงที่บุรีรัมย์หน่อย โอ้โห อีสานใต้มันต้องแบบนี้ รู้ไหมครับว่าในการเลือกตั้งปีหกหก สายคมแฝกอีสานใต้ พี่เจี๊ยบก็มา เอาละพี่ตีก็มา ตอนนั้นผมไม่ได้มาสายอีสานใต้นะ ผมถือเดี๋ยวผมถูกพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เมื่อพูดผิดพูดถูกกับเขาละ เอาละยังดูเสื้ออยู่สีส้มไม่ใช่สีเขียวโชคดีไป ถูกพิธาลิ้มเจริญรัตน์ส่งไปภาคตะวันออก บอกวิโรจน์พี่วิโรจน์ พี่ต้องเป็นขุนพลไปกวาดสสภาคตะวันออกจากตราดเข้ามาสมุทรปราการ แล้วเราก็ทำผลงานดีซะด้วย ตราด เรียบพุทธสสหนึ่งคนเราก็ได้ จันทบุรี ได้ยกจังหวัด และเหตุผล ที่ผมต้องมาอุบลราชธานีเพราะว่าจังหวัดระยองในปีหกหกวิโรจน์ยกบ้านใหญ่ได้สำเร็จ ยัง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  ตีเข้ามาที่ชลบุรี ระหว่างบ้านใหญ่กับบ้านใหม่เขาทะเลาะกันเราสามารถเปิดศักราชมีสสชลบุรีได้สำเร็จ และที่วิโรจน์ต้องมาที่อุบลราชธานี เพราะเพราะว่าที่สมุทรปราการ เราก็ได้สสยกจังหวัดและลงบ้านใหญ่ได้สำเร็จเหมือนกัน ชาวอุบลราชธานี ฟังผมดีๆอุบลเป็นจังหวัดเดียว ที่มีคำว่าราชธานี เพราะอุบลเป็นเมืองชั้นเอก ที่ควรจะต้องมีการพัฒนาและเจริญก้าวหน้าได้มากกว่าที่เป็นอยู่ ลองเช็ค Google ดูได้ไม่มีจังหวัดไหนลงท้ายด้วยราชธานีอีกแล้ว นี่คือความสำคัญเป็นเมืองระดับเมืองหลวงหัวเมืองย่อมย่อม แต่ที่ผ่านมา ทำไมมันได้เท่านี้ มันก็พัฒนาแต่ทำไมมันดูอื่นๆมันดูไปได้ไม่ไกลทั้งที่หัวเมืองใหญ่อย่างอุบลควรจะไปไกลกว่านี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง บ้านใหญ่สูบไปหมด ท้องถิ่นก็เครือข่ายบ้านใหญ่ ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ก็มาจากบ้านใหญ่ ตำแหน่งข้าราชการใหญ่โตก็ผูกพันกับบ้านใหญ่ แม้แต่สมาชิกผู้แทนราษฎร ก็ดันสุดก็ดันกลายเป็นผู้แทนของบ้านใหญ่ ตกลงสส มันย่อมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือเป็นสมาชิกที่บ้านใหญ่เลือกมากันแน่ แล้วพอข่าวนี้พอบ้านใหญ่ยึดกลุ่ม ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องส่งไปที่ผลประโยชน์ให้กับบ้านใหญ่ อะไรก็ตามที่เป็นนวัตกรรมการค้าขายใหม่ๆบริษัทใหม่ๆห้างหุ้นส่วนจำกัดใหม่ๆโอกาสการจ้างงานใหม่ๆถ้าบ้านใหญ่ไม่ได้ประโยชน์ก็จะทำตัวเป็นอุปสรรคขัดขวาง ถ้าอยากจะให้บ้านใหญ่สนับสนุนก็ต้องแบ่งสรรผลประโยชน์ให้บ้านใหญ่ได้เปรียบธุรกิจคนตัวเล็กตัวน้อย ตกลงแล้ว เรายังคงมีความเป็นประชาชนเต็มขั้นอยู่หรือไม่ นี่คือสิ่งที่หัวจิตหัวใจ ของคนอุบลบอกกับผม การเลือกตั้งในปีหกหก วันนั้น ผมดูจากคลิป คนอุบลบอกว่าอยากให้พิธาเป็นนายก อยากได้นายกที่ชื่อพิธา แต่สุดท้าย เป็นเพียงแค่พิธี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรวันนั้นเราเข้าใจผิดไง เอาอยากให้พิธาเป็นนายกดังนั้นเดี๋ยวกาไปสีชมพูให้ก็แล้วกัน เมื่อกี้โตโต้บอกแล้วนะครับว่า ใบสีชมพูเนี่ยต้องกาถึงสามแสนหกนะถึงได้สอสอหนึ่งคน ปีหกหกเนี่ยขนาดกากันให้ถล่มทลายใบสีส้มนี่กาลุมกาใบ สีชมพูให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ได้แค่สามแสนสองเชียวนะ แต่ ไม่ได้สอสอเลยแม้แต่คนเดียวปาร์ตี้ลิสต์ต้องสามแสนหกเราได้แค่สามแสนสอง ในขณะที่สสเขต เรายังไม่ประสบความสำเร็จแต่ใจเนี่ยอยากจะเลือกแล้ว ทุกคนบอกกับผมว่าอยากจะเลือกตั้งเร็วๆเพราะอยากจะล้างตากับสีแดงจริงๆ แล้วมันก็ประจวบเหมาะ ไอโครงการคนละครึ่งตอนนี้มันหมดโครงการแล้วใช่ไม่ใช่ หมดโครงการแล้วใช่ไม่ใช่ ตอนนี้ไม่ต้องแบ่งครึ่งให้แดงแล้วสองใบให้ส้มไปเลย เมื่อกี้ครับ พี่ทวีศักดิ์ทักษิณบอกว่าส่งสายสืบไปแอบฟังเพื่อนบ้าน ไอ้ผมก็มีสายสืบของผมเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นไม่เป็นประธานคณะกรรมาธิการการทหารหรอก และผมรู้ว่ามัน ก็ส่งสายสืบมาฟังผมเหมือนกัน บอกเป็นอย่างบอกเป็นอย่าง เอาสูสีสูสี ไม่เป็นไรปรากฏว่าเวทีเพื่อนบ้าน โหเขาโหมกันนำเลย บอกว่าอย่าไปเลือกคนอกตัญญู แต่ปรากฏเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคนของแดง ย้ายไปอยู่กับน้ำเงิน โอ้โห กับฟัดกับเฟียด ระดมปลุกระดมกันใหญ่อย่าไปเลือกคนคนอกตัญญู เพราะคนของแดงย้ายไปอยู่กับน้ำเงิน ปรากฏหลังเวทีจิ้มฮะ มันท่านครับท่านครับ มันก็มีคนสีน้ำเงินย้ายมาอยู่กับแดงเหมือนกันครับ ดังนั้นไม่ต้องเถียงกัน เลือกส้มสบายใจที่สุดสองใบไปเลย แม่ อย่างนี้ครับ วันก่อนครับผมไปที่ จังหวัดหนึ่ง ผมก็เล่าว่าพี่หัวคะแนนธรรมชาติต้องทำยังไงบ้างวิโรจน์ บอกผมที ผมก็บอกน้องเขา เราโทรหาเพื่อน เพื่อนมีกี่คน มีวงไลน์ไหมชวนให้ไปกาสีส้มสองใบ ถ้าเพื่อนบอกว่าจะกาให้ใบหนึ่งต้องโน้มน้าวให้กาส้มสองใบ บอกว่า พี่พี่วิโรจน์ เพื่อนหนูน้อยจะทำยังไง เพื่อนน้อยอีกญาติล่ะ ญาติก็น้อย แฟน แฟนมีไหมมี มีคนหนึ่ง โอ้ก็น้อยอีก แฟนเก่าแฟนเก่า เจอทางออกแล้วแฟนเก่า แฟนเก่าเพียบเลยพี่ ดังนั้นมีแฟนเก่ากี่คนห้าคน แล้วเขายังหวังคืนดีกับเราอยู่ไหม บอกแน่นอนพี่โทรไปบอกมัน โอกาสคืนดีมาแล้วกาสีส้มสองใบให้ที รีบไปปฏิบัติภารกิจครับไปเรียบร้อยเมื่อสักครู่โทรมา บอกพี่ หนูมีอะไรมากกว่าแฟนเก่าอีกนะ ที่คน Gen X แบบพี่ไม่รู้ คืออะไร มีกันเนี่ยสิบกว่าคนเลย เขาเรียกว่าคนคุย มันเพิ่งจะมีบางบัญญัติในยุคนี้คนคุยมีสิบกว่าคนถามว่าพี่วิโรจน์เอาไม่เอา เอาไม่เอาคนคุยเอาไม่เอา ตอนนี้เราต้องบอกต่อคนคุยเอาไม่เอา แฟนปัจจุบันเอาไม่เอา แฟนเก่าเอาไม่เอาแต่หลายคนกัดฟัน หลายคนกัดฟันแต่เอาเถอะ หลอกเขาไปอย่าเรียกหลอกชวนเขาไปกาสีส้มสองใบก่อน หลังวันที่แปดเราค่อยบล็อก เราค่อยบล็อกนี่เทคนิคนี้ ไม่ใช่ผมคิดเองนะครับ อาจารย์ที่สอนผมนี่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ยังยังยังเมื่อกี้โทรมาอีก เดี๋ยวนี้มีหลายศัพท์เหลือเกินบอกว่าคนคุยสิบกว่าคนเอาหมด มีอีก มีอะไรอีกนะ มีเอาหวังด้วย เอาหวังเอาไม่เอา เอาหวังเอาไม่เอา เอาไปจับไปอีกเจ็ดคน เอาวางสายสักพักหนึ่งโทรมาอีกแล้ว นอกจากอาหวังยังมีอีกอะไรอาหวังยังมีอีกเหรอเขาเรียกอามุ่งพี่ มีอามุ่งอีก อามุ่งอีกกี่คนอีกสี่ห้าคนอามุ่งเอาไม่เอา นั่นแหละครับคือวิธีที่เราจะได้สสที่อุบลราชธานี เราระดมเสียงเพื่อนพ้องน้องพี่อาหวังอามุ่งคนคุยแฟนกงแฟนเก่าแฟนปัจจุบันเอาให้หมด แล้วยังอุตส่าห์ถาม แฟนปัจจุบันยังอยู่ยังกล้าถามว่าแล้วแฟนใหม่เอาไหม ผมชักไม่กล้าจะแนะนำแล้ว ดังนั้นนี่คือโอกาสสำคัญครับที่เราจะต้องกวาดเสียงให้หมดเพื่อตั้งรัฐบาลประชาชนของเราให้ได้ ไม่อย่างนั้นนะครับเมื่อกี้โตโต้พูดแล้วใช่ไหม ตอนนี้สีส้มนะครับเหมือนถูกลุมกินโต๊ะสารพัด สีนั้นสีนี้สุดท้ายเชื่อผมไหม ถ้าสีส้มไม่ชนะเลือกตั้งสุดท้ายหน้าตารัฐบาลก็เป็นพวกพ้องก๊วนอาเจกเหมือนเดิม จะย้ายพรรคจากแดงไปน้ำเงินจากน้ำเงินไปเขียวจากเขียวไปแดงแดงไปเขียวสุดท้ายวนเวียนตั้งรัฐบาลหน้าตาเดิมๆ แล้วอุบลราชธานีเราจะคาดหวังการเปลี่ยนแปลงได้ยังไง มันก็คาดหวังยาก และนี่คือโอกาสสำคัญครับ หลายคนบอกกับผมว่าที่ผ่านมาก็เคยเปลี่ยน แต่มันก็เหมือนเดิม เรามาตั้งสติดูนะ เอาพระคล้องคอไว้ เอาพระคล้องคอไว้ เออที่ผ่านมาก็เลิกก็เคยเปลี่ยนพรรคนะ พี่ดูชื่อคนก่อน ชื่อคนบางครั้งก็เปลี่ยนดูประวัติเขาก่อน ว่าเขานามสกุลอะไร เขามีความเชื่อมโยงกับใคร เอ้าสุดท้ายเปลี่ยนพรรคแต่ก๊วนเดิมคนเดิม และไอ้ก๊วนเดิมคนเดิมมันก็มีเครือข่ายหากินเดิมๆมีโครงข่ายข้าราชการที่คอยส่งผลประโยชน์คอยอำนวยความสะดวกให้พวกนี้ทำตามอำเภอใจกฎหมายไม่เป็นกฎหมายเหมือนเดิม แล้วอุบลราชธานีเราจะเปลี่ยนได้ยังไง มีทางเดียวเท่านั้นมีพรรคเดียวเท่านั้น ที่ตั้งใจจะเป็นรัฐบาลเปิดตัวทีมงานบริหารอย่างชัดเจนรู้หน้ารู้ตัวว่าใครจะทำงานด้านไหนบอกกับประชาชนตรงไปตรงมา มีแต่พรรคประชาชนพรรคเดียวเท่านั้นใช่ไม่ใช่ ที่ผ่านมาครับ ผมก็เป็นสสได้ไม่นานหกปีเศษ ผมเคยถูกพรรคเพื่อนบ้านรุ่นพี่ สอนครับ ตอนข่าวอนาคตใหม่ บอกว่าวิโรจน์ คุณน่ะไม่เคยถูกยุบพรรค คุณก็กล้าทำอะไรตรงไปตรงมาแบบนี้แหละ ก็คุณก็ไม่รู้จักประนีประนอมไม่รู้จักสยบยอมไม่รู้จักแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ไม่มีไม่ไม่มีเทคนิคการหาเสียงไม่มีไม่มีการละครไม่มีหน้าอย่างหลังอย่าง แต่ถ้าคุณถูกยุบพรรคสักครั้งหนึ่งสิ คุณจะได้เรียนรู้ โอ้โห ปากพาจน พูดปุ๊บอนาคตใหม่ยุบเลย ก็เลยมาเป็นก้าวไกลไอ้ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมจะต้องยึกยักผมจะต้องหน้าไหว้หลังหลอกผมก็ยังตรงไปตรงมาเหมือนเดิมกับพรรคก้าวไกล ไอ้คนนั้นมันมาสอนผมอีกคุณแค่ถูกยุบครั้งเดียว ไอ้ผมมาถูกยุบสองครั้งครั้งแรกมันก็ใจสู้แบบนี้แหละแต่เดี๋ยวพอครั้งที่สองนะมันก็จะฝ่อ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะเรียนรู้คุณก็ต้องสยบยอมบ้างคุณก็ต้องซิกแซกบ้างหน้าฉากคุณก็พูดแบบตรงๆแต่หลังฉากคุณก็กระล่อนนิดนึง ปรากฏมันพูดได้ไม่กี่วัน ก้าวไกลยุบอีก ก็เลยมาเป็นพรรคประชาชน ผมก็เลยไม่ผมก็ยังไม่เห็นจะเป็นแบบมันนะ ทำไมเราตรงไปตรงมาได้ทำไมเราสู้กันแบบจริงจังได้ทำไมเราทำนโยบายกันแบบจริงใจได้ทำไมเราสื่อสารกับประชาชนที่เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กของเราแบบตรงไปตรงมาแบบที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันได้ ผมไม่เคยบอกว่าพรรคประชาชนดีเลิศประเสริฐศรี เราก็เป็นปุถุชนเราก็เป็นองค์กรองค์กรหนึ่งที่ฟูมฟักกันมาด้วยน้ำจิตน้ำใจของประชาชน ถูกบ้างผิดบ้าง อะไรอาจจะช้าไปบ้างอะไรควรเร็วก็ช้าอะไรควรช้าก็เร็วอะไรที่ควรทำก่อนก็ดันถัดออกมาอะไรที่ควรถัดออกมาก็ดันไปทำก่อน ผมยอมรับเลย ว่าพรรคประชาชนอาจจะไม่ได้ดั่งใจในทุกเรื่อง แต่ทุกเรื่องเราทำด้วยความจริงใจ บกพร่องผิดพลั้ง เราก็ขอโทษและปรับปรุงทุกครั้ง แต่ไม่เคยว่าอ๋อเป็นเทคนิคให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงจากการเลือกตั้ง คุณตอบอย่างนั้นกับประชาชนที่ทุ่มเทหัวใจให้คะแนนกับคุณไปได้ยังไง ซึ่งเราไม่เคยทำอย่างนั้นเลย ผิดเราก็ขอโทษไม่เคยแถเลย หลายคนโกรธ เราก็ขอโทษหลายคนยังโกรธเราก็อธิบาย และนี่คือวิธีการทำงานของเราเพราะเรามองว่าประชาชนกับพรรคประชาชนต้องเติบโตไปพร้อมๆกันเราไม่สามารถถูกแบ่งแยกเราให้มันปกครองพวกเราได้อีกต่อไป ดังนั้นไอ้คำสอนที่คุณพร่ำสอนผมนะครับไอ้นักการเมืองรุ่นพี่ บอกว่าเฮ้ย กินข้าววิโรจน์ ต้องกินทีละคำ กินแบบคุณไม่ได้ ผมบอกว่าไม่เลยที่ผ่านมาผมดูที่พี่กินทีละคำอ่ะพี่ไม่เคยได้กินมันสักคำมีแต่มันแดกพี่หมดจาน ยังยังมาสอนอีกวิโรจน์ต้องรู้จักลิ้มทีละกิ่ง ทำทีละหน่อย ไม่เลย ผมไม่เคยเห็นพี่ลิฟมันได้สักกิ่งลิฟมันได้สักใบมีแต่พี่ถูกมันถอนรากถอนโคนจนวันนี้ไม่เหลือความเป็นผู้เป็นคนแล้ว ผมอยากจะรู้นะ ว่าพรรคการเมืองที่ยืนตัวตรงทำอะไรจริงใจตรงไปตรงมา ผิดก็ยอมรับถูกก็เดินต่อประชาชนจะยอมรับและไปกับเราหรือเปล่าไปไม่ไป ไปไม่ไป สุดท้ายจริงๆฮะเป็นครั้งแรกที่ทุกคนมองหน้าผมบอกว่าวิโรจน์เมื่อไหร่มึงจะลง เป็นครั้งแรกที่ผมเผชิญกับความรู้สึกบรรยากาศมาคุแบบนี้ เอาละครับ ได้เวลานะครับ แปดกุมภา ไม่แบ่งใจให้ใคร เพื่ออุบลราชธานีที่มีอนาคตใหม่เพื่อให้พวกเราลูกหลานเราพ่อแม่เราทุกคน ได้มีอนาคตที่ก้าวไกล กาวสองใบให้พรรคประชาชนขอบพระคุณครับ
เวลาวันนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาประกาศแค่ว่ากาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมแต่ถึงเวลาในการตั้งรัฐบาลประชาชนรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงที่จะพาประชาชนคนไทยไปสู่อนาคตใหม่ที่ก้าวไกลกว่าเดิม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ